ใครที่กำลังมองหาสูตรผัดเผ็ดปลาดุกแบบแซ่บๆรสชาติจัดจ้านผัดแล้วไม่คาวตามมาทางนี้เลยครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนครับแล้วใส่น้ำมัน พริกแกงเผ็ดครับ ใส่พริกแกงเผ็ดอย่างเดียวนี่ไม่พอนะครับกระเทียมสับ เพิ่มความหอมนะครับ เราต้องใส่กระเทียมสับลงไปด้วยแล้วก็พริกสดวันนี้ผมใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงกับพริกขี้หนู ตำหยาบๆ เพิ่มความจัดจ้านนะครับ ผัดให้หอมครับ พอส่งกลิ่นหอมก็ใส่ปลาดุก เมนูผัดเผ็ดปลาดุกเนี่ยครับ ต้องมีความจัดจ้านต้องมีความเผ็ดถึงเครื่อง วิธีล้างปลาดุกไม่ให้คาวก็ง่ายๆครับต้มน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็นำไปลวกปลาดุก เทลวกปลาดุกครับพอขึ้นเป็นฝ้าขาวๆ ก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ลูดออกฝ้าขาวๆออกนะครับเมือกก็จะออกหมดปลาดุกก็จะไม่คาวง่ายๆครับพอผัดหอมดีแล้วก็ใส่น้ำล้างครก เพิ่มน้ำเปล่าอีกนิดนึงครับ ปรุงรสเลยครับน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าวผงปรุงรสครับ สูตรนี้รับรองเลยครับว่าจัดจ้านแน่นอน อบไว้ให้พอปลาสุกนะครับ อบมาได้ประมาณ 4-5 นาทีนะครับ ปลาเนี่ยเนื้อปลานี่สุกไวนะครับตอนนี้ก็ใส่พริกไทยอ่อนใบมะกรูด ก็กระชายครับ ปิดฝาต่อแป๊บนึง ทีนี้เราก็จะใส่ใบกะเพรา จัดจ้านมากหอม ครับเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยสูตรนี้รับรองครับไม่คาวจัดจ้านถึงรสถึงชาติ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันครับ ผัดเผ็ดปลาดุกเสร็จเรียบร้อยครับเมนูง่ายๆบ้านๆเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากครับรสชาติลงตัวหอมเครื่องสมุนไพรหอมใบกะเพราสูตรนี้รับรองว่าไม่มีความคาว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ